มาเก็บบักบัวเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง พุ้น พุ้น เบิ่งพุ้น น้ำเลิกบ่
เลิก เลิก เลิก
พุ้น พุ้น เบิ่ง บักบัวได้แค่สองอัน เบิ่ง หน้าบักหลายนี่พี่น้อง เบิ่ง พุ้น พุ้น พุ้น
เลิกหลาย
เบิ่ง พุ้น พุ้น พุ้น
ได้ที่บัวอู้นี่
มาพี่น้องเบิ่ง บักบัวกะบ่หลายปานใดจ้ะพี่น้อง พุ้น พุ้น เห็นบ่พุ้น มีหน่วยอยู่พอได้กิน อ่ะ ใส่ละคนหาย โอ้ย หั่นดิ นี่พี่น้องเบิ่ง โอ้ ได้อีกแล้วอันหนึ่งพี่น้อง
โอ้ย
น้ำเลิก น้ำเลิก ใจเย็นๆ พุ้น คนอยู่พุ้น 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 เกือบบ่เห็นคน อุ้ย อยู่กลางอันแฮงสิเลิกเด้อพี่น้อง เบิ่งพุ้นเบิ่ง น้ำมันใหญ่แฮง ไปอีกแล้วพี่น้อง จ้า มีแค่นี้แหละจ้าพี่น้อง ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย